แหมเสียดายจังเลยนะคะมาไม่ทันแม่เลี้ยงลองชุดนะคะวิสวยยังกับนางฟ้านะคะพ่อเลี้ยง
ภรรยาผมอยู่ไหนครับ
อ๋อห้องลองเสื้อค่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย เออ ฝากบอกคุณพิมพิกาด้วยนะครับว่าผมขอตัวกลับก่อน
ค่ะ
คุณระดา ภรรยาผมไม่อยู่ที่ห้องลองเสื้อ
ในห้องน้ำมั้งคะ
ลูกสาวผมไม่มีวันทิ้งตุ๊กตาตัวนี้เด็ดขาดแม้แต่เวลาไปห้องน้ำ
นี่หลังร้านไม่ทางออกหรือเปล่าครับ
อ๋อมีค่ะ
มี แปลว่าอะไรคุณระดา ทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรกว่าหลังร้านมีทางออก
ก็ระดาไม่ทราบนี่คะว่าจะมีใครไปทำอะไรหลังร้าน
โอ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้ายว้าย
เอาแย่แล้ว
ว้ายว้ายช่วยด้วยค่ะมีคนทำร้ายคนของระดา
ไปแล้ว นี่พวกมันต้องหนีออกไปทางนี้แน่เลยเนี่ย โอ้ยโอ้ย นี่ หยุดบ้าเลยนะไอ้สลันไปตามหาพิพิกาให้เจอก่อนเจอแล้วเนี่ยท้าต่อยกันเมื่อไหร่ก็ได้ไอ้โง่เอ้ย
ไอ้โง่เอ้ย
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมไอ้ ไป เฮ้ย บ้าใช่ไหม
ว้ายว้ายว้ายหยุดค่ะหยุดหยุดบอกให้หยุดนี่บอกให้หยุดไงหยุดหยุดหยุดค่ะ นี่แม่บ้านของระดาบอกว่าคุณอรพิมมากับผู้ชายสองคนนะคะเข้าทางหลังร้านแล้วก็จับแม่บ้านมัดไว้นะคะ
ลักพาตัว พวกมันลักพาตัวพิมพิกาไปแล้ว
มีหน้าละค่ะคุณอรพิมโทรศัพท์มาหาระดานะคะพระดาไปรับนะคะกลับไม่มีใครพูดสายด้วยเลยละค่ะ
อรพิมวางแผนทุกอย่างเลยเหรอไงเนี่ยสลัน
ช่วยพาลูกตาลไปส่งบ้านก่อนได้ไหม
เด็กปัญญาอ่อนนี่เหรอใครอยากเอามาด้วยฮะ ฮะใครอยากเอามาด้วยนี่ มาด้วยก็ดีเหมือนกันฉันหมั่นไส้กันมานานแล้วฉันหมั่นไส้กันมานานแล้ว อย่าทำเด็กนะ นางโง่นี่ขนาดแกโดนจับตัวมาแกยังกล้ากำแหงฉันอีกเหรอฮะ เอาสิ
เฮ้ยคุณระพิมพ์อย่าครับพอครับ
กล้าเหรอ
อย่าครับไม่เอาครับ
อย่าทำนี่ปล่อยฉันนะฉันจะทำแกอย่ามาสาวได้ไหม
อย่าครับบอกว่าอย่านะครับ
แกกล้าเหรอแกกล้ากำแหงฉันเหรอ
อย่าลืมคำสั่งพ่อเลี้ยงสิครับ
ไม่เป็นไรนะคะลูกตาล ไม่เป็นไรนะลูก
เฮ้ย นี่ลงไปนะ
ก็ถีบผมลงไปเลยสิ
บ้าเอ้ย
นี่ ไม่ลองขับรถไปเลียบๆผ่านๆบ้านอรพิมดูสักหน่อย
พ่อเลี้ยงไปไหนอะ เฝ้าแม่เลี้ยงไว้
นี่มันอะไรกันอรพิม ทำไมต้องพาฉันมาที่ไร่ทินามัยด้วย
พี่ชายเธออยู่ที่นี่
เขาเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเธอเจอเธอก็รู้เอง
แม่คะลูกตาลอยากกลับบ้าน
นางเด็กโง่เงียบเลยนะเงียบ อย่านี่
เธอสนิทสนมกับทินามัยเหรอ
ไม่ต้องมาถาม
เข้าไม่ได้นะคะห้ามเข้าค่ะคุณบอกว่าเข้าไม่ได้ไงคะ
หลีกไป แกโกหก
บุงหงาไม่ได้โกหกค่ะแต่คุณอรพิมยังไม่กลับ
ไม่กลับฉันก็จะค้นฉันไม่ได้มาหาเจ้านายเธอแต่ฉันมาหาเมียฉัน
แต่ที่นี่ไม่มีใครอยู่นะคะนอกจากบุงหงา จ๋าค่ะอ๊ะอ๊ะ
ไอ้หมอนั่นมันเป็นบ้านะครับขอโทษแทนด้วยนะครับ เขามาตามหาพิมพิกานะ
พิมพิกา บุงหงาเคยได้ยินคุณอรพิมพูดถึง เธอเป็นใครกันเหรอคะ
เธอเป็นเมียของพ่อเลี้ยงสลันยังไงล่ะครับ
อ๋อ เธอเป็นคนแย่งพ่อเลี้ยงสลันไปจากคุณอรพิมนั่นเองอะ
ใครบอกเธอ
เฮ้ย เจ้านายเธอไปไหน
บุหงาไม่รู้ค่ะ บุหงาไม่รู้
แต่ต้องรู้
เฮ้ย
แกต้องรู้
พ่อเลี้ยง
เจ้านายแกอยู่ไหนแกบอกฉันมาแกต้องรู้
พ่อเลี้ยง เนี่ย จะฆ่าบุหงาหรือไง พ่อเลี้ยงอยากติดคุกก่อนเจอพิพิกาใช่ไหม
นายอย่ามายุ่งเรื่องของฉัน
จะยุ่งเว้ย และไม่ต้องมาห้ามด้วยมันเสียเวลาเปล่าๆ
ฉันจะไปแจ้งความที่โรงพัก
บุหงา เราต้องคุยกันนะ ฉันว่าเรามาคุยกันดีๆดีกว่านะ นะบุหงาคนสวย
ลงมาได้แล้วแม่เลี้ยง เร็วสิ
อย่าคิดหนี แกไปไหนไม่รอดหรอก นี่มันห่างจากปากทางไร่เป็นกิโล
พี่ชายฉันอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อย่ามีปัญหามากนักเลยไปเร็วๆสิ
พอพอพอไม่เอาหน้าอย่าก่อเรื่องเลยคุณอรพิม
แกนางคุณอาใจร้าย แกอิจฉาที่คุณพ่อรักคุณแม่
เป็นเด็กปัญญาอ่อนนี่แกกล้าพูดเหรอ
พอแล้วพอแล้ว เชิญ
ไปสิ ไปสิ
บุหงา นี่ มานั่งบนดีกว่ามา ใช่มามา บุหงา ฉันว่าเราเนี่ยมาเปิดอกพูดกันจะดีกว่านะ บุหงารู้อะไรมาเนี่ย บอกฉันมาให้หมด ฉันอยากช่วยเจ้านายของเธอไม่ให้ทำผิดไปมากกว่านี้นะบุหงา
เจ้านายบุหงาทำอะไรผิดเหรอคะ
ลักพาตัวเมียและลูกสาวของพ่อเลี้ยงสลันเพื่อแก้แค้นโทษฐานที่เธอเนี่ยท้องกับเขา
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง อ๋อ แสดงว่าเจ้านายของเธอเนี่ยไม่ได้ท้องกับพ่อเลี้ยงสลัน ถ้าอย่างนั้นเธอท้องกับใครอะ
ถ้าบุหงาพูด บุหงาก็ตายสิคะ
เอางี้บุหงา ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ชายคนไหนเข้ามาที่บ้านหลังนี้บ้าง
ท่านยุทธ
นี่ บุหงาเธอจะบ้าเหรอท่านยุทธเป็นอาแท้ๆของเจ้านายเธอนะ
พ่อเลี้ยงทินามัย
พ่อเลี้ยงเธอทำไม ขอบใจมากนะบุหงาฉันไปก่อนแหละ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ เขาแค่มาส่งเรากลับ แต่ก่อนหน้านั้น
ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อ